สองโมงแล้วนะพวกเขากลับสกอาแงนฮมแล้วเนาะเพื่อ okay, จะไปทีไปเดินห้างเนา mm hmm. ะยามเศร้ากวุ่นๆในห,นหนึ่ง ก็เสรไจแล้ค่บหรีลยอ้ั้าร้อนไปดื่มฟ้าร้อนดค่ะม ไปลงสยามห่งตึงมาหงาลัยฟอรอ่ะ เดียวเดียวแล้วทำไมเจ้ามไม่กระเป๋าแบบนี้เร็ดลายกระด่งลายป๊อปปีมไซส์คือรถไฟไปสูวรรณภมิเนาะดีวนอนเลย Russia station passengers can connect to SRT Eastern Line from big station. Not the by ตอนนี้พวกห้ากลางโนามบิชโซนภูมินะครับ17โมงเช้า4นาทีแล้วเดินตัวไป10อิน้น U T B ทุกคนมากหลายเลย10อิอ้น U T B ทุกคนเนาะเรากำังจะเดินทางไปลงอุดรธาน,นีเนาะ ถ้าไม่หนะมันต้องซอบปิ้งก่อนแต่ซีรีส์ที่เสกมาซอบปิ้งก่อนอะเดียวเกือบบริดัผ่์ต่อหมอว่ะเนอะแปดโมงแปดโมงห้านาทีแบบ ทุกคนตอนนี้นก็เป็นเวลายอยู่17.55มงแล้วนะพวกเขาก็ออกมาจากอันนั้นแล้ว Security ิตี้เซ็กซ์เออร์โบมนบนซีเคอร์ลิตี้เซ็กซ์ซีเคอร์ลิตมันอยู่พี่นะอยู่ใกล้เกียรตพี่นะ,ะการบินต่างประเทศมันจึงเป็นหนันก่อนอันนี้มันภายในลราต้องมาเห็นจุดพี่อ่ะ <c oughs> ขับมาบินภายในตลอดได้นี่บีสองบีสองบ mình đang thả B6, cất đi quá, thả điều băng nhẫn nè điều, băng nhẫn, à, mua xíu nước điều nhôn mặc cả này, khoan nào, mày nhìn ถามเตึ้งก่อนเห็นปะ,ปะกาบินไทยอะ,ะ,ะดิวหัวหน้าเท่าขี้นาดโอ้โหเดี๋ยวอันนี้บีหนึ่งโมเมนต์เท <c oughs> ่ายูบีสองป้าดิวขัดปะสายกับบินเอเซียบางกอกเอลเวอโอ้โห,โห,โห,โห ไปเดียวไปเตรียมตัวเดี๋ยวทีจีแปดไปลงทีอุดดอ,อนธานีสิแปดโมงหาสิบเดี๋ยวยนคันนี้เดี๋ยวต้องจะขี่นะนเดี๋ยวคันนี้แหละหาสีม่วงเหรอเออไปให้หูเห้เลยไหม

สัีครับอกาศแ่ลาะสวัสดีครับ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 แข็งแมงมัม้ยเง คน,อน,นตออะดดอนกันแล้วเนาะแร์บร e 3, 2, รัเานยสองร้อเนาะขาจะขับได้หนึ่งเวลามี้ขาเต็มเลยนี่ทางมันนอนสนามดี ขา,าขายแจ่งรับเข็มขันจับมาเปิดที่เก็บของในนติดตามโปรอดระมัดระวังท่กทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา,าวยุติธรรมงสวยนาทีแล้วเนะาะเพราะการฮอนสนามไปดูดอดแล้ววันนีก้ก็เตรียมตัวไปเอารถแล้วเกากรสิกับนล้วข้อเร็วจรจัดกันแล้วทุกคนเติมเติมสุดๆใหงกันใหงกันหมดทางด่าทุกคนเนาะเดี๋ยวต้องไปก่อนแนละสำหรับท bye รปทิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ทริปหน้าเด้ว